สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมเจมส์ LALIGA เจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วง LALIGA UPDATE นะครับวันนี้มีข่าวใหญ่เกี่ยวกับคลียัน เอ็มบัปเป้นะครับสำนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่น่าเชื่อถือได้นะครับทั้งทาง RMC ของฝรั่งเศสนะครับแอตเลติกของอังกฤษรวมไปถึงเหยี่ยวข่าวที่เป็นเจ้าพ่อแห่งการซื้อขายอย่างฟาบริโซ โรมาโนและมาร์กาสื่อยักษ์ใหญ่ทางฝั่งของสเปนยืนยันตรงกันนะครับว่าเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเรอัลโซเซียดาดนั้นคลียัน เอ็มบัปเป้ได้มีการแจ้งต่อนาเซอร์ อัลเคไลฟีประธานเปแอสเชว่าเขาจะย้ายออกจากเปแอสเชในซัมเมอร์ปี 2024 นี้นะครับโดยที่ขอให้ มีการเจรจาตกลงนะครับในการ จบสัญญาในปี 2024 ซึ่งตอนนี้นะครับได้แจ้งไปที่ทางสโมสรอย่างเป็นทางการเรียบร้อยหมดแล้วทีนี้อีกหนึ่งข้อสงสัยที่ตามมาก็คือเอ็มบัปเป้จะไปไหนตามข่าวครับเขาบอกว่าเอ็มบัปเป้นั้นไม่ได้บอกครับว่าเขาจะย้ายไปไหนแต่ทั้งโลกเชื่อกันว่าเอ็มบัปเป้จะย้ายมาที่เรอัลมาดริดนะครับซึ่งก็มีรายงานต่อมานะครับว่าทางด้านของเรอัลมาดริดนั้นได้ยื่นข้อเสนอนะครับสัญญานะครับอย่างเป็นทางการให้กับคลียัน เอ็มบัปเป้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้สัญญาข้อเสนอจากเรอัลมาดริดอยู่ในมือของคลียัน เอ็มบัปเป้แล้วเหลือแค่เซ็นเท่านั้นรายละเอียดของสัญญาเรายังไม่ทราบมากนักเพียงแต่ว่าค่าเหนื่อยของเอ็มบัปเป้ที่จะได้รับในสัญญาฉบับใหม่นี้นะครับจะไม่ได้มากเท่ากับเมื่อ2ปีก่อนที่มาดริดเคยยื่นให้และจะน้อยกว่าค่าเหนื่อยฉบับปัจจุบันที่คลียัน เอ็มบัปเป้รับอยู่กับเปแอสเชแต่คาดกันว่าเชื่อกันว่าเอ็มบัปเป้จะเซ็นและก็ย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับซึ่งการมาของเอ็มบัปเป้จะส่งผลกระทบต่อนักเตะซีเนียร์ภายในทีมอย่างน้อย1คนนะครับนั่นก็คือลูก้าโมดริชจะย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์ 2024 เพราะเขาคือนักเตะระดับ top 3 ที่มีค่าจ้างสูงสุดมาดริดจำเป็นต้องผ่องถ่ายออกและโมดริชคือคนที่ ดู จากสถานการณ์แวดล้อมโดยรวมนะครับทั้งเรื่องของอายุทั้งเรื่องของค่าเหนื่อยแล้วเนี่ยนะครับเป็นคนที่เหมาะสมที่จะต้องย้ายออกไปมากที่สุดนะครับข่าวนี้จริงจังมากขึ้นทุกทีแล้วนะครับเอ็มบัปเป้ไม่อยู่เปเชต่อและมีโอกาสสูงลิบลิ่วเลยครับที่จะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดครับ